เขาเสียดายเราบ้างไหมที่ความสัมพันธ์นี้จบลงไป เขายังมีความรู้สึกบางอย่างต่อคุณ ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความผูกพัน หรือการตัดสินใจที่ยากในอดีต ไพ่ใบนี้มักเกี่ยวข้องกับทางเลือกและความรู้สึกสองทาง หมายความว่า เขาอาจเคยลังเล หรือยังคิดถึงสิ่งที่เคยมีร่วมกันอยู่บ้าง ในแง่เสียดาย ไพ่บอกว่า ใช่ มีความเสียดายอยู่ โดยเฉพาะในมุมของความสัมพันธ์ที่เคยมีคุณค่า ความใกล้ชิด หรือการตัดสินใจที่ทำให้ต้องแยกจากกัน แต่ The Lovers ก็ยังสื่อถึงบทเรียนเรื่องการตัดสินใจ นั่นคือ แม้เขาเสียดาย แต่เขาอาจเลือกที่จะยอมรับสิ่งที่เป็น หรืออยู่กับการตัดสินใจนั้นมากกว่าพยายามย้อนกลับไป เขาเสียดายคุณอยู่ แต่ความเสียดายนั้นอาจไม่ถึงขั้นทำให้เขากลับมาไหม เขาอาจเห็นว่าเรื่องนี้เป็นบทเรียนสำคัญที่ต้องเดินต่อ คุณได้ไพ่เสริม King of Pentacles มาประกอบกับคำถามเรื่อง เขาเสียดายเราบ้างไหม ความหมายในบริบทนี้ King of Pentacles คือพลังของความมั่นคง วุฒิภาวะ และความจริงจังด้านความสัมพันธ์กับชีวิต เมื่อมาเสริม The Lovers มันสะท้อนว่าเขาเสียดายคุณจริง โดยเฉพาะในมุมที่คุณเคยเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกมั่นคง และอบอุ่นใจ ไพ่ใบนี้ยังบอกว่า ความรู้สึกของเขาไม่ได้เป็นเพียงอารมณ์แวบๆ แต่เป็นความเสียดายที่ลึกและมีน้ำหนัก เหมือนตระหนักว่าเคยมีสิ่งมีค่ามากอยู่แล้ว แต่ปล่อยให้หลุดมือไป ช่อสรุป เขาเสียดายคุณมากกว่าที่คุณคิด โดยมองคุณเป็นคนที่มีค่าในชีวิต แต่ King of Pentacles เป็นพลังที่มั่นคงและหนักแน่น หมายความว่า เขาอาจเก็บความรู้สึกนี้ไว้ในใจเงียบๆ มากกว่าแสดงออกตรงๆ ถ้าเขาจะกลับมา ไพ่ใบนี้บอกว่าเขาจะกลับมาแบบจริงจัง ไม่ใช่เล่นๆ